ในกลุ่มทั้งสี่คนเนี่ยทำไมใครเป็นคนพูดว่าเป็นตำรวจกองปราบจริงไม่จริง
มีผมพูดคนเดียว
อ่า
ในทำนองทำนองว่า
พูดตอนไหนพูดตอนไหน
พูดตอนขึ้นอยู่บนบ้าน
ว่า
ว่าเขาพี่มันถามว่าพี่มาจากไหนกองปราบเหรอบอกเออ
เดี๋ยวผมสอบถามก่อนไอ้เคสที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใครในกลุ่มทั้งสี่คนเนี่ยทำไมใครเป็นคนพูดว่าเป็นตำรวจกองปราบจริงไม่จริง
มีผมพูดคนเดียว
อ่า
ในทำนองทำนองว่า
พูดตอนไหนพูดตอนไหน
พูดตอนขึ้นอยู่บนบ้าน
ว่า
ว่าเขาพี่มันถามว่าพี่มาจากไหนกองปราบเหรอบอกเออ ก็คือเขาพูดมาก่อน เราก็เออ
ใครใครเป็นคนพูดมาก่อนครับ
ตัวผู้ต้องหาเนี่ย
เดี๋ยวดิอ่า คือผู้เสียหายผู้เสียหายผู้เสียหายเกริ่นใช่ไหมตอนที่เราจะเข้าบ้านเขา
เขาเกรินใช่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 เกรินว่า ขึ้นไปแล้วเข้าไปบ้านแล้ว
อ่าเข้าไปแล้ว เราเราเป็นคนเข้าคนแรกใช่ไหมแล้วเราพอเขาถามปุ๊บเราก็เลยตอบเหรอหรือยังไง
ใช่ ตอบใช่
อ่า แล้วหลังจากนั้นน่ะ มีมีใครมาอ้างไหมว่าเป็นไม่มีแล้วใช่ไหมเอ้าแล้วเขาบอกว่าบนบนรถก็บอกว่าตอนคุยกับญาติญาติของผู้เสียหายเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับ
มีคนไปบอกว่าเฮ้ยจะอะไรนักหนา ผมตำรวจกองปราบผมจะส่งท้องที่ไหนก็ได้ ใครเป็นคนพูด
ไม่มีนะครับ
ไม่มีใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าไอ้นี่แม่มันโทรหาแม่มันเราก็ให้โทรเราก็พูดแล้วมันพูดอะไรก็พูด แต่เราไม่ได้พูดมันคนพูดคนเดียวเลยเพราะมันเอ่ยคนเดียวหมดเลยทุกอย่าง
เอาแล้วทำไมผมถามอีกนิดหนึ่งเหตุผลแล้วทำไมพอเขาถามว่าตำรวจกองปราบหรือเปล่าทำไมเราถึงเหตุผลอะไรถึงต้องเอออห่อหมกไปว่าตำรวจกองปราบ
มันเกิดมาแล้ว เราก็รู้จะมาจากหน่วยไหน เราบอกมาจากสันติบาลมาจากไหน
พูดมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยครับ
แต่อ่า เราก็เราพอมันพูดเขาเกิดมาเราก็ว่าเออใช่ ตามที่มันพูดก็คือหมายถึงว่าเอออตามตามเขาอ่ะ
เอ้าหน่วยอื่นก็มีเรื่องเยอะทำไมถึงมาพูดว่าตำรวจ
ก็ใช่ก็มันมันพูดมาแล้วไงมันเกิดมาแล้ว
อ๋อแล้วเคสแล้วเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วใช่ไหมเคยทำแบบนี้มาแล้วใช่ไหม
เอาที่เมืองก็ทำ
อ่าทำแล้วบอกอ้างว่าเป็นตำรวจหรือเปล่า
ไม่ได้บอกไม่ได้อ้างอืม
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามแล้วหน่อยไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เพจสายไหมต้องรอดเนี่ยพาผู้เสียหายมาแจ้งความที่สนสายไหมอะครับ
ครับ
เอ่อของเราไปด้วยกันกี่คน
สี่คน
วันเกิดเหตุไปด้วยกันสี่คนนะ
สี่คน
อ่า อีกนิดนึง ในสี่คนเนี่ยรวมถึงเราด้วยเนี่ย
อือฮึ
มีพี่พี่พอทราบไหมว่ารายละเอียดไหมว่า ได้ไปอ้างว่าเป็นตำรวจกองปราบแล้วไปเข้าค้นเขาจริงไหม
ถามว่า เขาอ้างหรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่รู้ เพราะว่าพี่มาถึงถึงหลังจากที่เขาเข้าไปแล้ว
อ่า อืมอืม
อ่า พี่มามามาช้าประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
คือเรามาหลังสามคนนั้น
ใช่เขาเขาเข้าไปก่อนหน้านั้นแล้ว
อ่า ก็คือก็คือไม่รู้ว่าเขาอ้างจริงไม่จริงอ่าโอเคครับแล้วแล้วถ้าสมมติทั้งสามคนเนี่ยไม่รู้อะนะเขาเขาไปอ้างกับผู้เสียหายจริงว่าเป็นตำรวจกองปราบเนี่ยผมอยากรู้นะจริงๆว่าทำไมเขาต้องอ้างว่าเป็นตำรวจกองปราบด้วย
ใช่ อ่าอ่า มันมันมันดูน่าเชื่อถือนะ
อ่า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 ว่า
ก็โดยธรรมชาติแบบเหมือนว่าเฮ้ยแม่งตำรวจกองปราบเว้ยอะไรประมาณนี้มันก็ดูแบบเออดูน่าน่าเชื่อถือน่าเกรงขามไม่ดูน่ากลัว
ตำรวจกอง อืมอืม อืมตอนเนี้ยตอนเนี้ยไอ้สี่คนเนี่ยที่ที่ที่ไปด้วยกันนะนะครับตอนเนี้ยถูกจับกุมไปแล้วหนึ่งคนก่อนหน้านี้ก่อนพี่แล้วก็เราก็โดนวันนี้แล้วอีกสองคนล่ะพอทราบไหมว่าเขาไปที่ไหนอะไรยังไง
ส่วนมากเวลาติดต่อ ผมจะให้คนที่โดนจับไปก่อนเนี่ยเป็นคนติดต่อ
คนอ๋อก่อนคนที่โดนจับก่อนหน้าก่อนหน้าก่อนหน้าคุณเนี่ยเป็นคนติดต่อให้คนเสื้อเหลืองอะนะ
ใช่ใช่ คนเสื้อเหลืองนะฮะคนเสื้อเหลืองใช่เป็นคนเสื้อเหลือง
อ๋ออืมอืม
ไม่ได้เป็น
แสดงว่าสนิทกับตัวนั้น
ผมสนิทกับคนเสื้อเหลืองฮะ
สนิท
อ๋อสนิทคนเสื้อเหลือง
อ่าใช่
แล้วอีกสองคนล่ะ
สองคนไม่สนิทครับ
อ๋อ
เราเราเคยเจอกันมาก่อนไหม
ก็เคยเจอฮะเคยเจอ แต่ว่าไม่
เจอบ้างแต่ไม่ได้คุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยอะไรมากมาย เพราะว่าผ่านที่จะผ่าน
อ๋อเวลาจะทำเราเราจะคุยกับชื่ออะไรนะตัวเสื้อเหลืองอ่า
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองพี่เสื้อเหลืองครับ
เสื้อเหลืองชื่อชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อชื่อพี่นุ
คนที่โดนนะ อะไรนะ
พี่นุ
นุ
นุหรือนะ
นุหรือนะ
อ่านุ
ใช่
อ่าแล้วแล้วอีกสองคนล่ะ
ผมเรียกเขาบังกับทิ้ง
ชื่อ
บังกับทิ้ง
ใช่
บางบางบางนี่ใส่เสื้อสี
แดง
สีแดงแล้วทิ้ง
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเสื้อสีอะไรว่าเขียวเขียวหรือเหลืองเหลืองประมาณนั้นประมาณนั้นแหละเพราะผมก็ไม่ได้
ประมาณประมาณเขียวๆนะ อ่าโอเคโอเค
อ่า
ใส่ใจแล้วว่าผมมามาถึงช้าเสร็จเข้าเข้าไปแล้ว ผมก็วนมาดูหน่อยนึงผมว่างั้นก็พาออกไปข้างนอกก็แล้วกัน
อืม
ก็ไปนัดเจอกันหน่อยผมก็แยกย้ายกัน
อ๋อคือพวกนั้นมาก่อน
มาก่อนพี่
คันหนึ่ง
ใช่
แล้วพี่มาอีกคันหนึ่ง
ใช่
แล้วพอเสร็จแล้วไปไปยังไงเอ่ย
ก็ต่างคนต่างแยกย้าย
ต่างคนต่างแยกย้ายโอเคครับ
ใช่